จกรรมที่มีชื่อว่า อีสีทายใจนั่นเองครับ
อ่า
มาดูกันสิว่าคุณจะสามารถทายได้อย่างถูกต้องหรือไม่นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็รอบนี้นี่ก็น่าจะมีทั้งหมด สี่ เพลงมาให้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะทายกันได้ไหมเดี๋ยวตอนนี้ในเมื่อจะเริ่มเล่นเกมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขอเชิญลุกขึ้นยืนก่อนสักเล็กน้อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
มานะครับ ตอนนี้นี่จะเป็นการวัดกันแล้วนะฮะว่าคุณจะทายใจของคุณเกรซถูกหรือไม่ ถ้าเกิดว่าใครทายได้ให้ชูมือสูงๆเลยนะครับ ชูมือสูงๆเลยนะฮะถ้าเกิดทายได้นะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดทายแล้วไม่ถูกต้องขออนุญาตสงวนนะ จะไม่เรียกซ้ำนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตาม เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวอาจจะเป็นทางคุณเกรซลองเลือกเป็นผู้โชคดีก็ได้นะครับผมว่าใครจะยกมือทัน
โอเคได้ได้
ประมาณนี้อ่ะโอเค
ได้เลยค่ะ
มาถ้าอย่างนี้มาผมว่ามาที่เพลงแรกกันเลยดีกว่าไหมครับ
เพลงนี้ก็อยากจะให้แบบ เอฟ ซี รุ่นเล็กก็ได้ขึ้นมา ได้รางวัล ต้องรู้จักแน่ๆเพลงนี้ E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 
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
พี่ช้าง
ถูกต้อง
มาเลยฮะ
เห็นไหมเราเราเน้นคนกันเอง เราดูว่าเราอยากเลือกใครแล้วเราร้องเพลงนั้นให้เขาอย่างนี้
ได้ครับ แต่ว่าถ้าอย่างนี้ผมว่าไปที่เพลงต่อมากันบ้างดีกว่า อยากรู้ว่าจะเป็นเพลงอะไร
โอเค
ตะกี้นี้รุ่นเล็กแล้วเอารุ่นเล็กต่ออีกหรือเปล่า
โอเคอืมถ้างั้นเป็นเพลงนี้ละกัน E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 
ใช่ไหมผมเห็นยกมืออยู่ฮะน้องแว่นทางด้านโน้น
E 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 E
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะจะเป็นคุณคุณน้องค่ะคุณน้อง
Baby Three ถูกต้องค่ะ
มาเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งข้างเวทีนะครับ เดี๋ยวอีกสักสองข้อละกันนะฮะ มาเลยครับ มา
อีกเพลงหนึ่งนะคะ
เพลงต่อไปดีกว่าครับ
อืมเป็นเพลงอะไรดี หนูชอบวงอะไรคะลูก อ่ารู้ละ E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  เห็นไหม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 ล่ะ ฉันเลือกผู้โชคดีจ้า
มาฮะ
โอเคเก่งมากลูก
โอเคครับ ตอนนี้สามท่านแล้ว
เราต้องให้โอกาสเยาวชนเราเสมอ
ครับ
เพราะเขาคืออนาคตของชาติ
ถูกต้อง
และเพลงสุดท้ายนะคะ มีน้องๆคนไหนยังเหลืออยู่ไหมเอ่ย
มามามาฟากนู้นบ้างมาฟากนู้นบ้างไหม
เพลงนี้ต้องได้นะลูก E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 
โอเคแป๊บนึงนะ
ร้องไปก็อายไปนะคะบอกตรงๆ
จังหวะนี้ จังหวะนี้นึกได้หลายเพลงนะฮะ
โอเค เก่งมากค่ะ
โอเค
เนี่ยเห็นไหมแสดงว่าเขาตั้งใจเรียนหนังสือ แสดงว่าหนูตอนเล่นเกมนี้หนูต้องตั้งใจเล่นเกมมากแน่ๆ พี่เลยเลือกหนู
มานะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆทั้งสี่ท่านนะฮะขึ้นมารับของรางวัลจากทางพี่เกรซเลยครับ
ไม่ใช่ไปหมด ได้เลยค่ะ เย้อุ้ยของรางวัลเป็นกล่องจุ่มด้วย อยากได้เองไม่ให้ได้ไหม ไม่ใช่
ให้
อ่ามองกล้องนะจ๊ะ
มาครับกล้องนะครับมาอ่ะรับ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 เดี๋ยวไปทั้งสี่ท่านเลยครับ
อะไรลูกระวังอ่า หรือจะเอาอันนี้ฮิโรโนะหรือจะเอาอันนี้ โอเค
นี่เริ่มมีต่อรองนะเราน่ะ
ใส่ไหม
มานะครับโอเคนี่ฮะมากับแฟนคลับรุ่นเยาว์นะครับมาครับอ่ะมองกล้องครับมองกล้องมองกล้องมองกล้องตรงกลางนะครับตรงพี่เสื้อฟ้าหล่อๆเนี่ยครับอ่ะนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นวิดีโอบ้างดีกว่าตอนนี้โบกมือเหมือนกำลังถ่ายบูมแมลงอยู่โบกมือโบกมือโบกมือมองมองที่กล้องมองที่กล้องครับโบกมืออย่างนี้แหละครับโอเคเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากเลยครับ
โบกมือเลยมีความสดใสเลยค่ะ